สวัสดีครับพี่น้อง ไทยอุบลแบ่งปันคือเก่าครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาตัดกางเกง ขาสั้นครับ ขาสั้นใส่ยางยืดกระเป๋า2ใบเนาะพี่น้องเนาะ ยางยืดใส่ เชือกครับ ตัวนี้แต่งสี แล้วแต่พี่น้อง แต่งสี แต่งสีให้กับเพื่อผาในโตก็ได้ครับ เอามาเริ่มตัดกันเลยพี่น้อง สร้างแบบกางเกงขาสั้น เอวยางยืดนะพี่น้องเนาะ ยางยืดเอว27บวกให้ได้44พี่น้อง44สะโพก ใส่ L บวก46สะโพกบวกแล้วครับ เป้า32ยาว22 22ครึ่งพี่น้อง ปลายขา13ครึ่ง นี่ครับเอว44นี่เขามาดึงยางให้มันได้27สะโพก46บวกแล้วพี่น้อง เป้า32ยาวกางเกง22ครึ่งปลายขา13ครึ่งก็คือ6นิ้ว6นิ้ว34เนาะพี่น้องเนาะ ขีดเส้น ออกก่อนเลยพี่น้อง หาความยาวครับ ขอบนิ้วครึ่งเพื่อขึ้นไปนิ้วครึ่งครับ ยาว22ครึ่งพี่น้องมีเท่านี้ครับ เป้า32 16นิ้ว สะโพกเขาเอา7นิ้วก็ได้ครับ7นิ้วครึ่ง สะโพกขีดมา7นิ้วครึ่ง เส้นสะโพกพี่น้อง เส้นเป้า ใส่มัน ใส่ขามันจังนิ้วกระเบียดเด้อพี่น้องเด้อ เป้ากางเกงพี่น้อง กางเกงใส่เลนก็อย่าไปอย่าเอาเป้าทอกันเด้อพี่น้องเด้อ เป้าหน้าสั้นกว่าเป้าหลังครับ ถ้าเป้า32นี่ เฮ็ด16เลยนี่ทอกันทั้งหน้าทั้งหลังมันตึงแล้วก็เป้าแตกครับ เพราะว่าโดย ลักษณะของคนรูปร่างของคนแล้วก้นเฮาสิใหญ่กว่า เนาะพี่น้องเนาะขนาดแล้วเฮาต้องเพื่อไปทางหลังหลายกว่าแผ่นหน้าครับ เฮาตัดแบบ งานแม้ว่าตัดเอวยางยืดแต่ว่าตัดแบบอาชีพนะครับพี่น้อง แบบงานเทเลอร์งานหน้าร้านครับ เป้าจะอยู่นี่พี่น้องเส้นเป้า เอาขึ้นมาเป็นเป้าหนาเด้อพี่น้อง2 นิ้วครึ่ง วัดขึ้นมาเส้น สาบ2 นิ้วครึ่งครับ นี่คือเส้นเป้าหนาเด้อพี่น้องเด้อ เข้าขึ้นมาจากตัวนี้2 นิ้วครึ่งครับ วัดเข้ามานิ้วกระเบียดพี่น้อง ตัวนี้วัดเข้าไปนิ้วครึ่งครับ ขีดขึ้นไปเลยพี่น้อง อีกเส้นนิ่ง โอเคครับ ที่เฮาสิหาเอว44พี่น้อง44ก็คือ10 11 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะ11 นิ้ว ที่นี่ ตัวนี้ผม บ่ได้เพื่อขอบเพื่อว่ากางเกงเพื่อพี่น้องอยากแต่ง ถ้าเพื่อขอบเดี๋ยวผมสิต่อให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ้าเพื่อขอบในตัวเดี๋ยวผมสิต่อให้พี่น้องเบิ่งอันดับแรกผมสิตัดแบบตัวอย่างมันพี่น้องคือเอาสีมาแต่งนะพี่น้องเฮ็ดขอบมัน เดี๋ยวผมสิต่อให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้เอาแบบ ต่อขอบเนาะพี่น้องเนาะถ้าแบบบ่ต่อขอบเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่ง สะโพก46 44 45 16 11 นิ้วครึ่งครับ มาขีดลงมาเลยครับกางเกง ยางยืดบ่ยากพี่น้อง ขีดลงมาเลยครับ มาแบ่งครึ่งกลางครับ13 นิ้ว 6 นิ้วครึ่ง วันนี้เราก็มาแบ่งเส้นกลาง6 นิ้วครึ่ง เบิ่งปลายขาพี่น้องปลายขาเฮานี่13ครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ13ครึ่งก็เป็น6นิ้ว3 4 6นิ้ว3กระเบียด เอา13ครึ่ง6นิ้ว3 4 3 6นิ้ว3กระเบียด แผ่นหนาเฮา6นิ้วก็พอพี่น้อง6นิ้ว เป็น12นิ้วเนาะ6นิ้วเป็น12นิ้วครับ ขีดลงมาเลยครับขีดไปใส่ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ขีดมาเลยครับ กระเป๋าสองข้างพี่น้องกระเป๋าตรง เอาจากเส้นนี้ลงมานิ้ว เดี๋ยว นิ้ว จากบนสุดมานิ้วครึ่งพี่น้อง นิ้วครึ่งจากบนสุดลงมา ปากกระเป๋านี่เอาหานิ้วครึ่งก็ได้5นิ้วครึ่ง แต่ตัวอ้วนตัวใหญ่ก็เอา6นิ้วครับ เป็นหนาเข้าแล้วเราได้พี่น้อง ตัดเลยครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยเอาผ้าเย็บกลับเอาเลยพี่น้องเป็นกางเกงขาสั้น ไปมาตัดแผ่นหลังพี่น้อง เป็นหลังคือผมบอกนะเป่านี้คือเอาไปพี่น้อง ตัวนี้เขาขึ้นมา2 นิ้วครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพื่อออกไปจากนี้ออกไปนี่จาก สามนานออกไป2 นิ้วครึ่ง ตัวนี้12 13ครึ่งนิ้วครึ่ง ครับ จากเส้น สาบนาเข้ามาเนี่ยพี่น้องนิ้วครึ่งครับ ขีดมาใส่เส้นนี้เลยครับ44แผ่นหน้า44แผ่นหลัง44 11 นิ้ว44สะโพก46 46วัดจากเส้นเป่าหลังเลยพี่น้อง44 45 6 11 นิ้วครึ่งครับ เอาโค้งมาใส่นี่เลยครับ เอาว่าเช็คเบิ่งปลายขาพี่น้อง ปลายขามันได้บ่ถ้าบ่ได้เฮาค่อยขีดเข้ามาอีกเทื่อนึง นิ้วครึ่ง3กับ3กระเบียด12 นิ้ว34ครับ13 นิ้วครึ่ง13 นิ้วครึ่ง ต่อไป114ครับ2 นิ้วครึ่งครับ ออกมาให้มันเป็น2 นิ้วแล้วพี่น้องนะ ทีนี้เขาเช็คเป้าพี่น้องเช็คเป้าครับ เขาเช็คเป้าหนาก่อน ตัวนี้ขอบเข้านิ้วครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอานิ้วครึ่งมาไว้ตรงเส้นครับ ไล่ลงไปเลยพี่น้อง14 นิ้ว14 นิ้วเขาก็ไล่จากตัวนี้แบบนี้ครับ14มาตั้งไว้นี่ไล่ขึ้นเป่าหลังครับ32พี่น้อง32ขีด32ไว้ครับ เขาก็หัก ยางยืดออกไปนิ้วครึ่งเขาตัวเย็บนิดนึงครับผม ขีดมาใส่แผ่นหนาเลยพี่น้อง ครับ ตัวนี้เขาโค้งเป่าหลังครับโค้งเป่าหลังที่ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ กางเกงขาสั้นเอวยางยืด ตัดใส่เองอยู่บ้านหรือตัดขายก็ได้พี่น้อง เรียบร้อยเลยได้ครับเนี่ยมาตัดออกไปเลย เรียบร้อยแล้วครับแผ่นหน้าแผ่นหลังพี่น้อง บาดนี้ถ้าว่าเราอยากต่อขอบเนาะ ขอบเป็นขอบต่อใส่ยางยืดต่างหาก มาทบกระดาษมาเลยพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นตัวใส่ยางเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ยางยืดครับ เราพับทบแล้วเราก็วัดนิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็เพื่อเย็บออกไปครับ ตัดให้มันได้44 นิ้วเด้อพี่น้องเด้อ44 นิ้วซ้ำกับ อันนี้เอวเฮาละที่เฮาเพื่อไว้ใส่ยาง นี่ครับ ให้มันได้44 นิ้วครับ เดี๋ยวผมสิตัดครึ่งหนึ่ง22 นิ้ว เขาจะทบเท้าครับ ครับ ตัวนี้ให้มันได้44นิ้วด้วยพี่น้องได้มาวัดแล้ว44นิ้ว ตัวขอบมัน ใส่หัวยาง ที่นี่ถ้าเฮาบ่อยากแต่งบ่อยากใส่แต่งสีดำคือแบบ บ่อยากแต่งหัวมันแนวนี่มองใส่ยางเฮาก็เพื่อผาขึ้นมาเลยพี่น้อง ตอนเฮาตัดเพื่อเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิต่อขึ้นให้เบิ่ง ครับ ถ้าเฮาบ่ต่อเฮาก็เพื่อผ่าขึ้นมาเลยนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เพื่อขึ้นมาอีก นิ้วครึ่ง ตัวนี้คือแบบบริต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ให้เพื่อผ่าขึ้นไปเลยครับเวลาเราสิพับยางเราก็พับ ตัวนี้ขึ้นมา ครับ เราจะใส่ยางในตัวเลย แผ่นหลังคือกันพี่น้องแผ่นหลังคือกันครับ แผ่นหลังเราต่อขึ้นคือกันครับสมมติว่าเราสิเอา ใส่ยางยืดในตัวก็ต่อขึ้นเอาครับ ตอนเราตัดเพื่อผ่าขึ้นเลยได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ นิ้วครึ่ง เป็น3 นิ้วนะพี่น้อง3 นิ้ว เพื่อนี้ครับเป็น3 นิ้วครึ่งว่าง่ายคือเพื่อจากเส้นนี้ขึ้นไปเลย3 นิ้วครึ่ง ออกมาครับบ่ต้อง นะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วได้ครับ ตัดแบบกางเกงขาสั้นเอวยางยืด มาแบ่งปันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ